ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เพื่อเพื่อนบรูโน่เผยเหตุผลส่งบอลให้กับทางคาวานี่ซัดประตู โดยงานนี้ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสและผมจอมทัพชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เหตุผลที่ส่งบอลให้กับทางเอดิสันคาวานี่ในจังหวะซัดปิดกล่องช่วยทดเจ็บมากกว่าที่ยิงเอง เพื่อทำแฮตทริกในเกมไล่ต้อนเอฟเวอร์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยงานนี้ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเพลย์เมเกอร์แมนยูนะฮะอธิบายเหตุผลตัดสินใจส่งบอลถวายพานให้กับทางเอดิสันคาวานี่ยิงประตูตอกฝาโลงท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันไป 3-1 ที่สนามกูดิสันพาร์คในเกมฟุตบอลธุรกิจเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางกุนซือโอเล่ กุนนาร์ โซลชาและผมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอย่างหนักเลยนะฮะ เนื่องจากเรดเดวิลนั้นทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง 2 เกมติดต่อกัน ในการดวลกับทางไอ้ปูนใหญ่อาร์เซนอลและอิสตันบูลบอสเซเฮีย โดยงานนี้ทางนั้นลูกอมนั้นต้องขอบคุณความสุดยอดของเฟอร์นันเดสที่ซัดไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ช่วยทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ สำหรับนะผมจังหวะที่ได้ประตูที่ 3 นั้นเฟอร์นันเดสคนนี้ก็มีโอกาสจะทำแฮตทริกเมื่อมีจังหวะหลุดเดียวนะฮะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่เจ้าตัวยังเลือกจะส่งให้กับคาวานี่ซัดประตูนะผมซึ่งเป็นประตูแรกของเขาในนามทัพของแมนยูโดยจอมทัพชาวโปรตุเกสคนนี้ให้เหตุผลมาว่าประเด็นสำคัญก็คือการได้รับชัยชนะส่งบอลให้เอดิสันคาวานี่คนนี้เพราะสลับกองหน้าการยิงประตูนั้นทำให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เขาจะเป็นนักเตะสำคัญสำหรับเรานะ และการยิงประตูแรกได้นั้นจะทำให้เขาเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นต้องคิดเรื่องการทำแฮตทริก ผมคิดแค่เรื่องอนาคตเท่านั้น ทุกๆคนในเกมมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลย เราทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในลีก ดังนั้นนี่จะเป็น 3 แต้มที่สำคัญ ซึ่งตอนนี้เราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดแล้ว และเราก็ไม่ใช่ทีมที่แย่ที่สุดหลังเกมที่ทางอิสตันบูล เราจะทำให้มันดีขึ้น ถ้าเราทำได้หลายสิ่งได้อย่างเหมาะสม เฟอร์นันเดสคนนี้ได้กล่าวเอาไว้ครับ เป็นว่างานนี้นะฮะ ลูกนั้นที่เฟอร์นันเดสไม่ยอมทำแฮตทริกนะผม เพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากจะให้ทางคาวานี่นั้นได้มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมอยู่บ้างครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เด็กผีจะเอาปะล่ะดอยคอนเฟิร์ม นูโน่เหมาะสมคุมแมนยูแทนที่โซชา โดยกันที่เควินคอยนะผมอดีตแข้งดังของทางวูฟแฮมตันบันเรอร์นะฮะยืนยันมาว่าทางกุนซือหมาป่าคนปัจจุบันอย่างนูโน่เอสปิริโตซานโตเหมาะจะคุมทัพแมนยูซะมากกว่าแทนที่โอเล่เลยก็ว่าได้ ซึ่งมากกว่าใครเพื่อนเลย โดยสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ อาจทำให้แฟนบอลวูฟแฮมตันนั้นขุ่นเคืองใจ แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่านูโน่เอสปิริโตซานโตเหมาะจะคุมแมนยูอยู่แล้ว ต่อจากโซชาจริงๆเลยนะ โดยแน่นอนว่าหลายคนก็เล็งที่มาริซิโอโปเชติโน่กัน เป็นเบอร์หนึ่งในดวงใจหากเกิดการปลดโซชาออกจากตำแหน่งนะฮะกลางอากาศพอดีพอดี แต่โดยส่วนตัวมองว่านูโน่นั้น work กว่าอย่างชัดเจน คือต้องบอกก่อนว่าผมเองนั้นก็เป็นสาวกปีศาจแดงระดับคนตายคนหนึ่งเช่นกันนะฮะ และเชื่อมาว่านูโน่นั้นมีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกทีมเค้นศักยภาพออกมาได้สูงที่สุด ซึ่งนี่คือสิ่งที่โซชานั้นขาดไปเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นหากบอร์ดแมนยูนะผมคิดจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่ในเร็ววันนี้ ผมคิดว่าอยากจะแนะนำให้นูโน่นั้นเอาไว้เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะครับผม เพราะว่าเขาคนนี้เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนั่นเอง นี่ก็เป็นคำพูดของทางเควินดอยนะครับผมที่บอกเลยว่านูโน่นี้ก็เหมาะสมเช่นกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สู้ฮกกันหน่อยคาร์เวิร์ตเลวินยกแรชฟอร์ดคือนักเตะเก่งที่สุดในทีมชาติอังกฤษเลยนะ โดยโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวินนะผมกองหน้าผู้ร้อนแรงของทางเอฟเวอร์ตันยืนยันแล้วว่าณเวลานี้มาคัสแรชฟอร์ดจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคือนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในทีมชาติอังกฤษอย่างแท้จริง ด้วยความที่มีคนติดตามผลงานกันมานานนะฮะได้เห็นฝีเท้าอันน่าเหลือเชื่อมานับครั้งไม่ถ้วน ผมกล้ายืนยันเลยว่ามาคัสแรชฟอร์ดนั้นเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในทีมชาติอังกฤษณเวลานี้ เขามีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความเร็ว พละกำลัง ความแข็งแกร่ง ทักษะส่วนตัว ยิงคมกริบ อันตรายทุกจังหวะ ยามอยู่ในกรอบเขตโทษ แถมโหม่งผ่านประตูได้อีกต่างหากนะฮะ โดยงานนี้ในฐานะศูนย์หน้าตัวเป้า ถ้าคุณเล่นเคียงข้างใครสักคนหนึ่งที่เก่งเหมือนแรชฟอร์ดเนี่ย จะยกระดับความมั่นใจให้สูงขึ้นอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ เพราะรู้ว่าเขานี้สามารถทำลายแนวรับคู่แข่งเพื่อสร้างโอกาสบนพื้นที่สุดท้ายได้อย่างแน่นอน แรชฟอร์ดนั้นจะอยู่เป็นตัวท็อปของวงการฟุตบอลไปอีกนานแสนนาน ไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็สู้ฮกกันสักหน่อยนะครับผมคาร์เวิร์ตเลวินบอกว่าเจ้าหนูแรดคนนี้คือนักเตะที่เก่งที่สุดในทีมชาติอังกฤษแล้วณเวลานี้นั่นเองครับ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ